เมื่อวานนี้วันแรงงานของเรานี่เรียบร้อยเหมือนผ้าพับเลยนะ
อดออมด้วย จริงเหรอคะ
3 ชั้นเลยพับ3 ชั้นเลยโน่นขึ้นมาอยู่บนชั้น5เนอะกระทรวงแรงงานบอก
<laughs> บรรยากาศเมื่อวานนี้ท่านนายกก็ไปเปิดงานเนาะไปกับลุงป้อมด้วย
NBT ถ่ายทอดสดนายกรัฐมนตรีก็ไปเปิดนะครับเปิดวันแรงงานเนี่ยในบรรยากาศอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เปิดก็แล้วก็ผู้นำแรงงานก็มีการเรียกร้องนะครับ
ค่ะ 8ข้อเนาะ
รู้สึกว่า8 ข้อใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ถนอมทางท่าน สุชาติชมกลิ่นก็บอกว่าในเรื่องปัจจัยต่างๆการจะขึ้นแรงงานค่าแรงงานเนี่ยมันต้องมีหลายปัจจัยมาคุยกันด้วยแต่ยังไงก็จะดูแลนะไม่ทอดทิ้ง
ครับ ครับ ผมว่า ก็พูดอีกทีนะพูดแบบคนไม่รู้เรื่องก็แล้วกันนะผมใช้คำนี้นะพูดแบบคนไม่รู้
อ่า
นะครับพูดแบบชาวบ้านที่เขาก็ผมว่าเอาว่าเราถ้าไม่รู้ก็ไม่รู้ด้วยกันเนี่ยก็จะบอกว่า เราไม่สามารถ จะลดค่าครองชีพให้กับพี่น้องประชาชนได้ คุณกสินวันนี้รถไม่ค่อยมีใช่ไหม <laughs> ทีมงานเพิ่งมาถึงบอก
<laughs> ไม่เกี่ยวกับน้ำมันใช่ไหมคะ
น่าจะเกี่ยวด้วยแหละ <laughs> รถเลยวิ่งน้อยลงน้ำมันขึ้น
แซว ค่ะ
ทีมงานคุณกสินเรามาสายวันนี้แต่ก็มาแล้ว
ค่ะ มาแล้วพร้อมรับสาย
ผมมองในบริบทว่าเราไม่สามารถที่จะลดค่าครองชีพได้วันนี้มันอาจจะมีแต่ขึ้นกับขึ้นไป
ค่ะ
การขึ้นกับขึ้นไปก็คือนี่คือภาวะเงิน
เงินเฟ้อใช่ไหมคะ
เฟ้ อนะครับเงินเฟ้อคือประชาชนไม่มีเงินไม่มีเงินสินค้ามันก็ขึ้นราคาไปมีเงินก็ซื้อของได้น้อยลง
ไม่มี เงินใช่ ก็คือเงินมีอยู่แค่นี้แต่ราคาสินค้ามันสูงขึ้นเคย่ซื้อ10
ใช
บาทเคยได้แบบกำมือตอนนี้ได้อาจจะได้น้อยลงครึ่งกรัมอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละเศรษฐศาสตร์ชาวบ้านเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเดือดร้อนไหม เดือดร้อน
เดือดร้อน
เดือดร้อนแล้วทำยังไง ของมีราคาสูงขึ้นของราคาสูงขึ้นถ้าเราแยกของออกเป็นถ้าของที่เราจะต้องบริโภคในแต่ละวันเนี่ยนะเราแยกเป็น2กอง
ค่ะ
กองหนึ่งนี่เราสามารถที่จะปลูกกินเองได้
พืชผักสวนครัว
ใช่ไหมถ้าเราปลูกกินเองได้ในปลูกมันไหม
ใช่ รอบบ้านได้
ฝนตกนะ
ใช่ค่ะ
ปลูกพืชดีกว่านะปลูกถั่วปลูกผักปลูกตำลึงทีเดียวกินตลอดชีพมันไม่ตายตายมันก็ขึ้นใหม่
หน้าฝน แจกข้างบ้านได้ด้วย
ไปแชร์ข้างบ้านน่ะเมื่อวานเนี่ยผมก็ต้องเอาปลายตำลึงเพื่อนบ้านน่ะกลับมาคือของเราต้นอยู่ที่เราไปเพื่อนบ้านแล้วนู่นน่ะต้องไปโหนมันดึงมันกลับมา
ค่ะ กลับมานะกลับมา
มันไปเพื่อนบ้าน
ค่ะ
นะครับเพราะงั้นกองแรกก็คืออะไรที่เราสามารถที่จะปลูกกินเองได้ผักสวนครัวเรากินได้เราทำเองได้ทำกินเอง
ค่ะ
ไม่ว่าข้างนอกจะสูงจะแพงแต่ของเรามีกิน กับสองของที่เราไม่มีกิน เราจะต้องซื้อเขากินอันนี้เราคุมมันไม่ได้
ค่ะ
ทำยังไงที่เราจะยังไม่กระทบมากก็คือต้องผมว่านะกระทรวงแรงงานนะต้องทำให้คนมีรายได้เพิ่มขึ้นให้ได้
ใช่ ส่งเสริมอาชีพ นี่
แล้วก่อนจะส่งเสริมอาชีพเขาเนี่ยฝึกเขาซะก่อน ตอนนี้การเรียนในสถาบันการศึกษาสำคัญ
ค่ะ
การเรียนนอกระบบก็สำคัญไม่น้อยกว่าในระบบ วันนี้ผมยังเชื่อว่าผมเกิดความรู้สึกว่าช่วงหลังในการเรียนนอกระบบดูจะสำคัญพอๆกับการเรียนในระบบ
ค่ะ
นอกระบบหมายความว่าการฝึกอาชีพเนี่ยมี เดี๋ยวนี้มีคนก็ขวนขวายนะที่จะไปเรียนอาชีพโน่นนี่นั่นเพิ่มเติมสร้างงานสร้างรายได้มาขายค้าขายออนไลน์กันเนี่ย
ค่ะ
วันนี้รัฐบาลต้องให้ความสำคัญและเห็นความสำคัญตรงนี้
สำคัญ
ท่านต้องเติมเงินมาสักก้อนใหญ่ๆเลย
อืม
นะครับแล้วใครอยากจะคือทำนโยบายเลยอยากเรียนอะไรท่านจะได้เรียนอันนั้น อยากรู้อะไรท่านจะได้รู้อันนั้นอยากมีอาชีพอะไรรัฐบาลจะให้คุณทำอาชีพนั้น
จัดให้เลย
ก็จัดให้เขาจัดให้ฝึกอาชีพให้เขาเลย
อืม
ฝึกอาชีพเลยหาตลาดให้เขาพอฝึกเสร็จปั๊บขึ้นบัญชีเลย
ค่ะ
ขึ้นเป็นจังหวัดเลยจังหวัดนี้มีช่างฝีมืออะไรบ้างที่ผ่านการพัฒนามาแล้ว1 2 3 4ไล่มาเรียงเลย
อืม
บรรดาผู้ประกอบการก็ไปช็อปเอาเลยเอาคนนี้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 ไม่เอาคนนี้ก็มา
ค่ะ ก็นี่ไงผ่านการฝึกมาแล้วมีความชำนาญ
ผ่านการฝึกมาพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม
นะครับพัฒนาฝีมือเพราะงั้นเรามีสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานทั่วประเทศ
ค่ะ
ทุกจังหวัดแต่เราก็ไม่ต้องจำเป็นว่าจะต้องไปฝึกในที่ตั้ง
อืม
ฝึกออนไลน์ และฝึกให้มากขึ้นผมเข้าไปดูเวลาที่บอกว่าคนถ้าใครสนใจอยากจะฝึกอาชีพออนไลน์เนี่ยมีลองเข้าไปทีมงานลองเข้าไปดูกันด้านหน้า Facebook เขาเนี่ยนะหน้าเว็บไซต์ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยพอเข้าไปเลือกอาชีพจะฝึกเต็ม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 
ค่ะ เออ
แล้วท่านไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอกระทรวงแรงงานนะ
ทำยังไงใช่ไหมคะ อ๋อ
ถ้าคนเขาสนใจเนี่ยหนึ่งคุณต้องหาอาชีพที่มันทันโลกทันสมัย
ค่ะ
แล้วก็มองไปข้างหน้าด้วย
อืม
นะครับไม่ใช่มาฝึกทำขนมอยู่เหมือนเดิมไม่ได้นะครับ
นี่ มีกำลังเข้ามาดู
ฝึกทำดอกไม้อย่างเงี้ยมันไม่ได้ครับโลกมันไม่ไปทางนั้น
อืม
เพิ่มตารางการฝึกแล้วก็เพิ่มจำนวนคนให้ได้มากขึ้นแต่ละรุ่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 นไม่มีงบประมาณเติมเข้าไป แล้วรัฐอย่าทำคนเดียว
อืมค่ะ
สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานท่านพัฒนาได้ ทำคนขึ้นเก่งขึ้นได้แต่ท่านทำได้ไม่เพียงพอหรอกเหมือนกับโรงเรียนนะ
ค่ะ
โรงเรียนของรัฐพอไหม
ตอนนี้ก็
มันก็ไม่พอ
ไม่เพียงพอ
เราก็ต้องเปิดเอกชนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีโรงเรียนเอกชนมหาวิทยาลัยเอกชนใช่ไหม
ใช่
ก็เหมือนกันแหละครับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยรัฐทำไป
อืม
แล้วก็เปิดโอกาสให้เอกชนก็ทำแล้วรัฐก็สนับสนุนงบประมาณให้คนได้ฝึกว่า
ร่วมมือกันได้ไหมเป็นภาคี
พัฒนาฝีมือแรงงานให้เขาเป็นคนเก่งคนมีฝีมือเนี่ยไฟดับดวงหนึ่งที่บ้านเนี่ยซ่อมได้แก้ได้พัดลมเสียทำได้แก้ได้
ค่ะ อืม
แล้วก็สามารถเป็นอาชีพได้
ถ้าอยู่ในชุมชนก็เรียกใช้ช่างนี้ได้เลย
มันจะได้พ้นกับดักไอ้ค่าแรงขั้นต่ำไง
ค่ะ
ท่านก็โดนกดอยู่ทุกปีทุกปีทุกปีไม่ใช่เหรอก็มาขอค่าแรงเท่าโน้นเท่านี้เท่านั้นและท่านให้เขาไม่ได้อะ
อืม ค่ะ
ก็เพราะอะไรครับเพราะว่า เนี่ยแหละ
อืม
บริษัทที่จะมา ทำงานในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ดูแล้วว่าประเทศนี้ค่าแรงงานไม่สูงถ้าค่าแรงงานสูงเขาก็ย้ายฐานการผลิตไปประเทศเพื่อนบ้านที่ค่าแรงงานต่ำๆบริษัทย้ายไปจากบ้านเราไปอยู่เมียนมาไปอยู่ลาวไปอยู่กัมพูชาไปอยู่เวียดนาม
ค่ะ อืมใช่ ฐานการผลิตเขาเนาะ
นะครับแต่คนประเทศเหล่านั้นหนีเข้ามาทำงานในบ้านเราเพราะค่าแรงขั้นต่ำของเขาต่ำกว่าเราเขาก็เลยมาทำอยู่บ้านเราเมื่อวานนี้ก็วันแรงงานในพม่ายังชุมนุมเลยอ่ะ
อืม ค่ะ มาสวนทางกันเนาะพี่หนอม ใช่ค่ะมาเรียกร้องในเรื่องของสิทธิต่างๆด้วยแล้วก็ที่พี่หนอมบอกไปเมื่อสักครู่มีเข้าไปกรมพัฒนาฝีมือแรงงานแล้วก็ทีมงานของเราก็เข้าเว็บไซต์แล้ว
ครับ
พี่หนอมหน้าแรกคือเขาจะมีหน้า1หน้า2หน้า3ให้ดูว่ากำหนดการฝึกอบรม หน้าแรกเนี่ยมี 23 หลักสูตรมีเข้าไปนับที่เป็นสีเขียวที่สามารถคลิกว่าสมัครได้เนี่ยเหลือ
ครับ
9 หลักสูตรในตอนหนึ่งหน้าตอนหนึ่งหน้า
เห็นไหม นอกนั้น
นอกนั้นเต็ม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 ็
เต ม
แต่ก็มีหลายอาชีพนะคะ แต่คุณผู้ชมดูวันเวลาด้วยนะคะ เขาจะบอกด้วย
อันนี้แหละถึงอยากจะบอกว่าดูท่านดูดีๆนะกระทรวงแรงงานนะไม่มีเงินไปของงบกลางขอแล้วมาฝึกให้คนมีอาชีพมีรายได้อะ
ค่ะ
แล้วโรงเรียนผมว่าโรงเรียนสถาบันการศึกษานะโรงเรียนเนี่ยนะ
อืม
โรงเรียนเนี่ยที่เราเรียนตั้งแต่มัธยมต้นมัธยมปลายเนี่ยนะ
ค่ะ
ให้มีสักวิชาหนึ่งได้ไหมวิชาฝึกอาชีพวิชาฝึกสอนอาชีพอ่ะ
ฝึกอาชีพได้ไหม อืม
แล้วก็ต้องเป็นอาชีพที่มันสามารถที่จะประกอบอาชีพได้จริงๆอ่ะ
อาจจะให้เป็นวิชาหลักด้วยเนาะ
ไม่ใช่เรียนแต่สามัญแล้วก็จบสามัญมาปั๊บแล้วก็ทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
อืม
ถ้าสมมุติเอาไปช่องว่าวิชาทางเลือกหรือวิชาอิสระเลือกอิสระ บางคนอาจจะไม่เข้าไปคลิกเลือก
ครับ
นะคะ ถ้าสมมุติว่าบรรจุอย่างน้อยสัก เทอมนึงสักกี่ชั่วโมงนับไปอย่างเงี้ยให้เด็กเขาได้ซึมซับในส่วนนี้เข้าไปเนาะพี่หนอมเนาะบางคนก็คือการศึกษาหรือว่าครอบครัวแตกต่างกันก็จริง
อืม ใช่
แต่ถ้าเขาได้มีอาชีพในเรื่องของการฝึกพื้นฐานเข้าไปต่อยอดเองได้ทุกวันนี้โลกโซเชียลก็แบบก้าวกระโดดเหมือนกันนะคะ
ครับ นะเราจะแก้ปัญหากันไม่งั้นเราก็มานั่งแต่บ่นเดี๋ยวน้ำมันแพงของแพงของขึ้นราคาเราไม่คิดว่าเราจะทำยังไงให้เรามีรายได้ที่เพิ่มขึ้น
จ้า
เนี่ยจากการฝึกฝนฝึกอาชีพสร้างโอกาสใหม่ๆ
อืม ค่ะ
นะครับให้กับประชาชนเนาะ
จ้า
นะครับ